สีขาวนะครับปลากัดสีเดียวนะครับ สีขาว White Platinum นะครับ เขาจะสีขาวทั้งตัวเลยนะครับ ตัวนี้ผมเป็น F2 นะครับ จะไม่มีเขม่าสีดำแล้วนะครับ ก็จะ สวัสดีครับพบผมในช่อง PN Betta Farm นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ชมนะครับว่าที่ฟาร์ม มีปลากัดสายพันธุ์ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีปลากัดสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ เริ่มกันที่ซอยนี้เลยนะครับ ห้องนี้จะเป็น Multicolor นะครับ Multicolor นี่สีเริ่มลอกแล้วนะครับ เพื่อนจะสังเกตเห็นบางตัวก็มีสีแล้วนะครับ สายพันธุ์นี้เขาจะ เริ่มแรกเขาจะสีตัวสีฟ้านะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเขาเวลาได้อายุเขาจะลอกเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วสีเขาจะเริ่มขึ้นมานะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ ตัวที่ลอกแล้วก็จะเริ่มมีสีแล้วนะครับ นี่จะเป็นสายพันธุ์พวก Koi นะครับ Koi Nemo Multicolor นี่จะลักษณะเดียวกันนะครับ นี่ก็เริ่มลอกแล้วครับ ส่วนคอกนี้ อายุเพิ่งจะได้ 4-5 วันนะครับ ก็ยังมองไม่เห็นตัว จะเป็นเฮลบอยนะครับเนี่ยพ่อครับ นี่เป็นเฮลบอย คอกนี้ ยังเล็กอยู่นะครับ ก็ยังไม่เห็นตัวเท่าไหร่ มาดูคอกนี้นะครับคอกนี้จะเป็น Super Red นะครับ Super Red ก็จะเป็นปลากัดสีแดงนะครับ ปลากัดสีเดียวนะครับ จะมีสีแดง ตอนแรกเขาจะ ตัวสีขาวนะครับ ครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ตัวเขาจะสีขาวนะครับ เวลาเขาเริ่มขยับโตขึ้นหน่อย เขาจะสีแดงเขาจะเริ่มออกมานะครับ จะนอนอยู่ใต้นะครับ จะนอนอยู่ข้างใต้กระมังนะครับ คอกนี้เป็น Super Red นะครับ คอกต่อไปก็เป็นเฮลบอยนะครับ เฮลบอยคอกนี้ อายุได้ประมาณ 20 วันนะครับ เฮลบอย เพื่อนๆเห็นนะครับว่ายอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ติดพื้นกระมังเลยนะครับ มาดูกระมังนี้นะครับกระมังนี้จะเป็นซามูไรนะครับ ซามูไรอายุจะเท่ากันนะครับ20 วันนะครับ ก็จะไซส์ประมาณนี้นะครับ อายุ20 วัน ไซส์ก็จะประมาณนี้นะครับ ไซส์นี้ ผมก็จะเริ่มให้กินไข่ตุ๋นได้นะครับ ก็จะให้ไข่ตุ๋นมั่งไรแดงมั่งนะครับเขาจะกินได้แล้วครับ ว่าปากเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับ ดูกระมังต่อไปกระมังนี้จะเป็น multicolor นะครับ multicolor นี่กระมังนี้ยังไม่ค่อยลอกนะครับก็จะตัวก็ยังสีน้ำเงินอยู่นะครับ ตัวยังเป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับ มาดูกระมังนี้นะครับ กระมังนี้ก็เป็น multicolor นะครับ multicolor ตรงนี้อายุประมาณ1 เดือนนะครับ ครับเพื่อนจะเห็นนะครับตอนเล็กๆเขาจะสีจะไม่ ตัวจะไม่ขาวนะครับจะสีน้ำเงินนะครับ เป็นสายพันธุ์ของเขานะครับ พวก นีโม่โค่ยกาแล็กซี่แล้วพวกนี้เขาจะมาสายพันธุ์แบบนี้นะครับ เขาจะเป็นปลาที่ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ ยันโตเลยนะครับ จะหยุดเปลี่ยนแปลงตอนอายุประมาณ4 เดือนนะครับสีก็จะ อยู่กับที่นะครับจะไม่พัฒนาต่อนะครับ ถ้าสวยก็ได้สวยนะครับ กระมังนี้ก็เป็นเฮลบอยนะครับ เฮลบอยตรงนี้เพิ่งจะย้ายมานะครับอายุ 4-5 วันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวนะครับ และดูไซส์นะครับนี่ครับ ไซส์ก็จะประมาณนี้นะครับ ปลาช่วงนี้ไซส์นี้ก็จะให้ลูกไลนะครับ ถ้าไม่มีลูกไลก็จะให้เป็นไข่ต้มไข่แดงต้มสุกนะครับ ก็สามารถ ทดแทนกันได้บ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เฮลบอยนะครับอายุ5 วันนะครับบ่อนี้ มาถึงบ่อนี้จะเป็น นีโม่คอปนะครับ มันจะเห็นครับนีโม่คอป ผมจะเอา นีโม่ผสมกับ copper นะครับ ก็จะดูการพัฒนาของเขานะครับ ว่าโตมาจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ จะมีสวยเยอะไหมจะได้สีตามที่เราต้องการไหมนะครับ
สมระหว่าง นีโม่กับคอปเปอร์นะครับ ก็มีทั้งสองอย่างนะครับ แต่ว่าจะดูตัวที่เขา ได้เชื้อทั้งสองอย่างรวมกันนะครับ จะออกมาลักษณะแบบไหนครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามดูกันนะครับ ตรงบ่อนี้อายุประมาณ1เดือนนะครับนีโม่คอปนะครับ ก็ไซส์นี้ ให้กินไข่ตุ๋นแล้วนะครับ ไข่ตุ๋นมั่งลูกไหลมั่งนะครับ มาถึงบ่อนี้ บ่อนี้เป็น Super Black นะครับ ปลากัดสีเดียวนะครับ Super Black รู้สึกว่าจะมี Red Dragon ปนอยู่ด้วยนะครับใส่ตอนเทจะ รวมมานิดนึงนะครับ เป็นปลากัดสีดำนะครับ อายุ1เดือนนะครับ Super Black สีเขาจะดำทั้งตัวเลยนะ ไม่มีสีอื่นปนเลยนะครับที่เห็นขาวๆนั่นจะเป็น Red Dragon นะครับ จะรวมไว้นิดนึงนะครับ ไปดูบ่อนู้น บ่อนี้ก็จะเป็น นีโม่คอปนะครับ นีโม่คอปตรงนี้อายุ15วันนะครับ อายุได้15วันนะครับก็จะไซส์ก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ครับ นีโม่คอป เอานีโม่ผสมกับ copper นะครับ ก็จะได้เป็น ออกมาสวยมากน้อยแค่ไหนรอผมจะอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ มาดูบ่อนี้ บ่อนี้จะเป็น สีขาวนะครับปลากัดสีเดียวนะครับสีขาว White Platinum นะครับ เขาจะสีขาวทั้งตัวเลยนะครับ ตัวนี้ผมเป็น F2 นะครับจะไม่มีเขม่าสีดำแล้วนะครับ ก็จะ ผสมกันจน เลือดค่อนข้างนิ่มนะครับจะไม่มีเขม่าเลยนะครับตัวจะสีขาวบริสุทธิ์เลยนะครับ White Platinum นะครับ ตรงนี้อายุได้2เดือนฝ่า2เดือน 2เดือนนิดๆครับ เดินไปดูเรื่อยๆครับ มาถึงบ่อนี้จะเป็น marble ครับ marble ผมจะทำให้หน่อยครับสังเกตว่า ค่อนข้างจะเป็นปลาที่ทำยากครับ marble เพราะว่า เขาจะได้สวยๆไม่เยอะนะครับ ผมจะลองเอา F2 นะครับมาบวกกันดูนะครับเผื่อที่จะ ได้สวยขึ้นนะครับ นี่ครับ เป็น marble นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นปลาที่ทำยากเลยครับเนี่ย บางตัวก็ลอกนะครับ บางตัวก็ได้สีนะครับ บางตัวก็ไม่ได้สีเลยนะครับ ต้องรอดูพัฒนากันไปเรื่อยนะครับ เป็น marble นี้ก็จะเป็นปลากัดสีเหลืองนะครับ สีเหลือง สีจะเหลืองทั้งตัวเลยนะครับ yellow นะครับ สีเหลืองจะเหลืองทั้งตัวเลยครับ เป็นปลากัดสีเดียว ครับแต่วันนี้ก็พาเพื่อนมาชมนะครับ วันนี้ก็ชมปลากัดในฟาร์มนะครับ ว่ามีสายพันธุ์ไหนมั่งนะครับ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเรามาชมล็อกอื่นกันต่อนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ
ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นปลากัดที่ฟาร์มนะครับ หากเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ